โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ร่างใหม่ของเจฟรีสกันนะฮะ นั่นก็คือ Black Freezer ด้วยกัน ตอนนี้ทุกคนคงจะรู้ถึงการมาของ Black Freezer มาสักพักแล้วนะฮะ เพราะว่ามันมี leak ออกมาให้เราได้รับชมร่างใหม่เป็นสักพักแล้ว แล้วก็หลายๆเพจก็กล่าวถึงเยอะแล้วแหละ แต่เนื่องจากว่าผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออกไง ผมเลยจำเป็นต้องรอแปลอังกฤษออกมาจากมังงะพลัสซะก่อนเนาะ ผมถึงจะสามารถพอที่จะอ่านเนื้อเรื่องทุกอย่างแล้วก็วิเคราะห์เองได้สำหรับผมนะฮะมันก็เลยจะช้านิดนึง แต่คงไม่เป็นไรแหละ ยังไงก็ได้วิเคราะห์อยู่ดี มา วันนี้เรามาดูกันเลยว่าร่างใหม่เนี้ยมันมีอะไรให้เราวิเคราะห์บ้าง เก่งแค่ไหน และเจ๊แกไปฝึกมาจากจักรวาลไหนกันแน่ ก่อนอื่นเลยเรื่องความเก่งนะฮะ ถ้าหากว่าดูจากที่แก๊สนะฮะที่ได้รับพรมาว่าให้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลบวกกับใช้พลังชีวิตของตัวเองเข้าเสริมนะ แต่กลับพ่ายแพ้กับเจฟฟรีเซอร์เนี่ยนั่นเพราะว่าโชคดีตอนที่อีเล็กอ่ะขอพรให้ไอ้ แกลสเนี่ยเก่งที่สุดในจักรวาลบวกกับใช้พลังชีวิตเข้าเสริมเนี่ยฟรีเซอร์ไม่ได้อยู่ในจักรวาลที่ 7 ในตอนนั้นไงฮะสมมุติว่าถ้าบังเอิญขอพรตอนที่ฟรีเซอร์เพิ่งกลับมาพอดีนะฮะผมบอกเลยว่าแก๊สเนี่ยจะต้องเหนือกว่าฟรีเซอร์แน่ๆเพราะว่าพรก็คือเก่งที่สุดในจักรวาลไงแต่มันแค่จักรวาลตนเองนะฮะอันนี้ถือว่าโชคดีไปที่ตอนนั้นเจฟฟรีสเนี่ยไปฝึกอยู่จักรวาลอื่นพอดีก็เลยไม่ได้ก๊อปความเก่งของฟรีเซอร์มาให้เหนือกว่านะฮะและก็ความเก่งของฟรีเซอร์ในตอนนี้นะฮะสามารถที่จะชนะ Ultra Ego ของเบจิต้าแล้วก็ True Ultra Instinct ของโกคูได้ในหมัดเดียวเท่านั้นนะฮะเรียกได้ว่าหมัดเดียวแล้วลงไปนอนกระแตตุ๋ยเลยเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้ฟรีเซอร์เก่งยิ่งกว่าใครทั้งนั้นในจักรวาลตนเองนะฮะคืออันดับหนึ่งเลยอาจจะเหนือกว่าเทพทำลายล้างบางตนในจักรวาลอื่นด้วยซ้ำนะฮะแต่น่าจะยังไม่เกินฝีมือของเทวดาอย่างพวกวิสนะก็คือยังไม่ถึงขั้นจะสู้กับเทวดาได้ซึ่งถ้าหากขนาดล้มโกคูและเบจิต้าได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะบางทีฟิวชั่นเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถปราบเจ๊แกได้แล้วหรือต่อให้อาจจะปราบได้ก็คงจะไม่สามารถกำจัดได้ทันเวลาฟิวชั่นอยู่ดี เจ๊แกเก่งมากตอนนี้ทีนี้ เจ๊แกนะฮะทั้งที่ฆ่าได้ กับเลือกที่จะไม่ฆ่าแกบอกว่ามีเป้าหมายอื่นอยู่นะฮะ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าเหมือนกับเจ๊แกเนี่ยให้โอกาสโกคูกับเบจิต้าเฉยๆนะเหมือนกับว่าถ้าจะฆ่าไปตอนนี้มันก็ดูไม่ค่อยยุติธรรมนะเหมือนมาโชว์ power ไว้ก่อนเฉยๆให้โกคูกับเบจิต้าเนี่ยกลับไปฝึกมาใหม่ซะถ้าหากอยากจะชนะเจ๊ได้อย่างเงี้ยคำถามต่อไปก็คือเจ๊แกเนี่ย ไปฝึกมาจากจักรวาลไหน ถ้าหากให้ผมเดานะฮะก็คงจะเป็นจักรวาลที่6นั่นแหละเพราะว่าจักรวาลที่6แล้วก็จักรวาลที่7เนี่ยมันเป็นจักรวาลคู่ขนานกันนะฮะมัน ไปมาหาสู่ได้ค่อนข้างง่ายถ้าหากเทียบกับจักรวาลอื่นนะเพราะว่า สิ่งที่จักรวาลที่7มีเนี่ยจักรวาลที่6ก็ต้องมีเช่นกันนะฮะเช่นเผ่าพันธุ์ต่างๆอย่างมนุษย์ชาวนาเมกชาวไซย่าชาวฟรีเซอร์ใช่ไหมล่ะฮะเพราะว่ามันเป็นจักรวาลคู่ขนานไงอะไรหลายๆอย่างที่จักรวาลโกคูมีจักรวาลที่6มันก็ย่อมมีเช่นกันนะฮะและอีกอย่างเลยก็คือซูเปอร์ดราก้อนบอลเนี่ยตอนที่มันใช้เสร็จมันก็จะกระจัดกระจายกันไปในระหว่าง2จักรวาลนี้ใช่ไหม จักรวาล2อันนี้เนี่ยมันไปหากันง่ายผมก็เลยเดาว่าจักรวาลที่6นี่แหละที่ฟรีเซอร์ไป และฟรีเซอร์บอกว่าตอนที่ไปพิชิตจักรวาลอื่นเนี่ยดันไปเจอห้องห้องหนึ่งที่มีเวลาไหลต่างจากภายนอกไม่ต้องสืบครับนั่นคือห้องกาลเวลาแน่ๆที่อยู่ที่จักรวาลที่6แล้วทีนี้เจ๊แกลงทุนเข้าไปฝึกในนั้นถึง10ปีนะฮะลองคิดภาพนะฮะพลังของเจ๊แกเนี่ยจากตอนอยู่ดาวนาเมกนะฮะ ไล่ตามทันพวกโกคูจากการฝึกแค่4เดือนอันนี้คือเจ๊เข้าไป10ปีออกมาถึงเก่งเวอร์ขนาดนี้ไงฮะแต่ทำไมเจ๊แกถึงลงทุนทำขนาดนี้ทั้งที่เจ๊แกปกติเป็นคนเกลียดการฝึกซ้อมนะฮะถ้าหากอิงมาจากศึกจักรวาลแล้วก็ภาคโบลี่นะฮะศึกจักรวาลเนี่ยได้เปลี่ยนเจ๊แกไประดับหนึ่งแล้วในด้านนิสัยนะฮะแกเริ่มที่จะยอมรับพวกโกคูเป็นศัตรูแบบคู่แข่งมากกว่าที่จะเป็นคู่แค้นนะฮะนั่นแหละคือจุดสังเกตและทีนี้ในภาคโบลี่นะฮะ แกเนี่ยคืออยากจะชนะโกคูกับเบจิต้ามากๆถึงขนาดพยายามที่จะพาโบลี่เนี่ยมาเข้าทีมนะฮะซึ่งผมเดาว่าเป้าหมายที่เจ๊แกพูดถึงว่านี่แหละเจ๊แกมีเป้าหมายอื่นอยู่ตอนนี้ก็คือไปตามหาโบลี่นี่แหละเพราะว่ารักแรกพบไงชอบโบลี่มากเลยอยากจะพากลับมาเข้าแก๊งนะฮะบวกกับที่แกนะฮะเห็นความแข็งแกร่งของโกจิต้าในตอนนั้นแกเลยตระหนักได้ว่าถ้าไม่ฝึกนะฮะก็คงจะโดนไอ้สองหน่อเนี่ยมันนำตลอดไปแน่ๆเพราะฉะนั้น นอกจากนี้จะเป็นการพัฒนาเรื่องพลังของฟรีเซอร์แล้วนะฮะมันยังเป็นการพัฒนาด้าน character ด้วยก็คือเปลี่ยนไปแล้วดิฉันเปลี่ยนไปแล้วนะคะฟรีเซอร์อยากจะบอกอย่างนี้นะจากเป็นคนไม่ชอบฝึกกลายเป็นคนมาเลยกูฝึก10ปีนี่แหละ ส่วนความเห็นด้านอื่นๆของผมนะฮะผมเดาว่า Black Freezer เนี่ยมันยังมีท่าใหม่อุบไว้เยอะๆมากๆแน่ๆมันคงไม่ใช่แค่ย้อมสีธรรมดามันกับร่างทองหรอก10ปีเนี่ยคิดท่าใหม่ไม่ได้เลยมันก็จะเกินไปนะผมว่าทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละฮะแค่เป็นการวิเคราะห์สั้นๆเอาไว้ให้ทุกคนได้แบบเข้าใจก็พอหรือว่าถ้าหากใครมีบทวิเคราะห์ของตัวเองก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันวันนี้มี2คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ